สวัสดีครับผมพักนะครับจากช่อง PHAK DRIVE คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่ผมรวบรวมปัญหาของ Tank สามร้อย Diesel นะครับซึ่งผมรวบรวมปัญหาจากในกลุ่ม Facebook นะครับแล้วก็บางท่านส่งมาให้ผมเองส่วนตัวนะครับ ผมได้รวบรวมแล้วก็มาเปรียบเทียบกับรถของผมนะครับว่ามันเป็นปัญหาจริงหรือปัญหาหลอกและผมก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังเป็นข้อๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับมันมีคุณค่าพอสำหรับเพื่อนผมฝากกดติดตามช่อง PHAK DRIVE ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมาอยู่กับพักนะครับจากช่อง PHAK DRIVE นะครับ วันนี้เป็นคลิปใน อี พี ที่สองของรวมปัญหาของ Tank สามร้อย Diesel นะครับ สำหรับปัญหาที่ผมเจอนะครับแล้วก็ปัญหาที่ผมรวบรวมมาจากในกลุ่มของ Facebook นะครับผมเอามาตรวจสอบกับรถผมเองนะครับว่าเหมือนกันไหมครับได้เจอไหมปัญหานั้นๆแล้วก็ผมจะเอามาวิเคราะห์อีกทีนึงว่าเวลาผมใช้ไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เรื่องแรกของคลิปนี้ก็คือเรื่อง ผมเจอในคอมเมนต์นะครับก็คือเครื่องสั่นนะครับเครื่องสั่นแล้วก็เกียร์กระตุกนะครับไปครับเดี๋ยวไปลองกันครับ เครื่องสั่นในช่วงขับไม่เกินห้าสิบนะครับ เครื่องสั่นเกียร์กระตุก ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ยี่สิบนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามผมประคองความเร็วอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะผมเห็นในคอมเมนต์เพื่อนๆบอกว่าวิ่งไม่เกินห้าสิบนะครับ ผมประคองอยู่ที่สามสิบนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ทดสอบแล้วนะครับตั้งแต่ผมอ่านเจอคอมเมนต์นะครับ ที่เพื่อนๆบอกว่าขับความเร็วไม่เกินห้าสิบ เหยียบแล้วก็มีอาการเกียร์กระตุก เกียร์กระตุกเครื่องสั่น ไม่เจอนะครับผมก็ทดสอบมาหลายครั้งแล้วครับวันนี้ผมก็มาทำให้เพื่อนๆดูเรียวๆเลยครับ ตอนนี้ผมขับมาที่เจ็ดสิบแล้วครับสำหรับคันเร่งนะครับต้องพูดถึงคันเร่งของ Tank สามร้อย Diesel เนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันจะลึกนะครับคล้ายๆกับเบรกที่เราต้องเหยียบนะครับซึ่งมีการเลี้ยงต้องเลี้ยงคันเร่งนะครับ ก็ ผมก็อาจวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นความคุ้นเคยความเคยชินนะครับที่ต้องต้องเรียนรู้นะครับ เพราะว่าถ้าช่วงออกตัวในรอบต่ำเนี่ย พอขับไปสักพักหนึ่งคือเกียร์เก้า speed เนี่ยมันพยายามที่จะ มันพยายามที่จะเปลี่ยนไปในเกียร์ที่สูงให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนเหยียบซ้ำเข้าไปในจังหวะที่ว่า มันเพิ่งออกตัวเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะรอรอบนะครับ ซึ่งปัญหาเกียร์กระตุกหรือเครื่องสั่นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแยก แยกกันได้ยาก สำหรับการรอรอบนะครับ ซึ่งการรอรอบ ถ้าถามผมว่ามีไหมมีนะครับก็เป็นการรอรอบนิดนึงครับแต่ว่าผมขับมาก็เขาเรียกว่าอะไรครับเราก็ คุ้นเคย ถ้ารอบมันยังไม่ถึงเราเหยียบซ้ำลงไปเนี่ยมันก็จะต้องมันจะหน่วงหน่วงนะครับแต่ถ้าเราปล่อยให้รถมันไหลไปสักพักหนึ่งแล้วเราเหยียบลงไปเนี่ยมันก็ เร่งได้ขึ้นปกตินะครับไม่เจอนะครับเอ่อเกียร์กระตุก กับเครื่องสั่น ผมก็ทดลองทดสอบอยู่ น่าจะเป็นเดือนแล้วครับในปัญหานี้นะครับทดลองดูว่ามัน มีไหมเจอไหมหรือว่ายังไง ผมพูดถึงเรื่องคันเร่งต่อนิดนึงครับ สำหรับในโหมด Eco นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับพอเขาเรียกว่าอะไรพอคันเร่งมันลึกนะครับแล้วก็โหมด Eco เนี่ย พอเราเหยียบไปเนี่ยการตอบสนองนะครับเหมือนกับว่ามันยังตื้อๆมันมันความรู้สึกเหมือนมันยังไม่สั่งการอ่ะมันจะรอนั่นแหละครับ ยิ่งพอเจอกับโหมด Eco เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องออกจากปากซอยหรือว่าจอดคันแรกของไฟแดงนะครับ แน่นอนครับ เราเหยียบแล้วทำไมรถมันยังไม่ไป ซึ่งจะเกิดขึ้นพิเศษในโหมด Eco นะครับแต่ถ้าโหมด normal เนี่ยผมทดลองดูแล้วก็ เป็นแทบจะปกติครับไม่ไม่ได้รู้สึกมาก เพียงแค่ว่าเรา พอขับไปสักพักเราจะรู้เราก็คือเหยียบลึกลงไปนิดนึงแต่ถ้าโหมด Eco เนี่ยมันจะเจอปัญหาอย่างนี้ครับผมเคยเจอช่วงที่ว่า ผมไปเที่ยวที่รีสอร์ทที่ภูเก็ตนะครับแล้วทางจอดครับมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเนินชันนิดนึงครับตรงลานจอดรถ ซึ่งที่ภูเก็ตที่จอดรถมันจะน้อยนะครับไม่ว่าเป็นโรงแรมใกล้ๆหน้าหาดเนี่ยแล้วทีนี้ครับ มีพี่รปภมาช่วยโบกให้เนี่ยมันเป็นความกดดันนะครับคือเขายืนอยู่หน้ารถเราเนี่ยแล้วทางมันเป็นทางชันเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูครับ ซึ่งผมก็ใช้โหมด normal ปกติเนี่ยครับตอนนั้นยังเพิ่งออกรถได้เพิ่งขับไปประมาณยังไม่ถึงพันโลครับ ใจเราก็กระเถิบไปตามเสียงนกหวีดที่เขาเขาเรียกให้เราไปข้างหน้าเลยครับแต่มันเป็นเนินชันอะแต่เราเหยียบคันเร่งลงไปมันก็ยังไม่ยอมไปนะครับ อ่าก็คือเราต้องแตะส่งเข้าไปอีกแต่เราครั้นจะแตะส่งเพิ่มขึ้นไปเราก็กลัวว่ามันจะพุ่งนะครับนี่เลยครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือปัญหาของอ่าความหน่วงของคันเร่งหรือว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะเรียกว่าการรอรอบนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งบางคนแก้ปัญหาด้วย ล่าสุดที่ผมเห็นในกลุ่มก็คือใช้คันเร่งไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็พูดคุยกันใน รถหลายๆรุ่นว่าคันกล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยก็ช่วยทำให้ เขาเรียกว่าอะไรครับ รอบมันมาเร็วขึ้นนะครับ มันไม่ได้อืดก็คือบังคับได้ตามใจสั่งเลย แต่ผมเองส่วนตัวยังไม่เคยลองนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าลองเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องเช็คดูนะครับ ในแบรนด์ที่ รับประกันแล้วก็แบรนด์ที่ มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับเพื่อนๆที่ผมเจอด้วยตัวเองก็คือ เรื่องเสียง สั่นๆเหมือนโลหะกระทบกันนะครับ กิ๊ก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  แต่ของผมเองเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ผมขับคนเดียวนะครับ ไม่มีผู้โดยสาร เสียง จะเกิดตอนที่วิ่งทางขรุขระหรือว่าทางคอนกรีตนะครับ ก็จะได้ยินตลอด แต่ก็ของผมเนี่ยมันจะได้ยินเบานะครับ จะไม่ดังมากเหมือนของเพื่อนในกลุ่มนะครับ ที่แชร์เข้ามาตอนนั้น ก็คือของเขาเนี่ย จะดังตลอด มันเป็นเสียงเหมือนโลหะ กระทบโลหะสั่น กิ๊ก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 ตอนที่ขับนะครับ ซึ่งของผมเองจะไม่ดังขนาดนั้น แล้วก็ของผมจะจับจับยากมาก เพราะว่า ถ้านั่งกันสองคนสามคนของผมจะไปกันสามคนตลอด คือไม่ได้ยินเลยครับ ไอเสียงโลหะกระทบกันที่ว่าในห้องโดยสารครับ กิ๊ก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  แต่ผมเคยลองก็คือผมไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วก็ไปลองต้องของผมขับคนเดียว นั่งคนเดียว แล้วก็จะได้ยินตรง ช่วงเสียงมันมาความรู้สึกนะครับ เหมือนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรง เบาะ เบาะหลังซ้ายครับ เสียงจะอยู่ตรงช่วงนั้น ซึ่งผมก็สอบถามไปทาง ทางศูนย์นะครับ จี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ผมออกรถ เขาก็ทราบถึงปัญหานี้นะครับ ว่าให้ผมเข้าไปปรับตั้ง กลอนนะครับ สลักกลอนประตู ซึ่งผมก็ ยังไม่ได้เข้าไปเลยครับ แต่ก็ ทราบแล้วว่ามันเกิดจากเกิดจากตรงนี้ ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ตอนแรกในกลุ่มก็คุยกันว่าเป็นเสียงของ ซันรูฟนะครับ เสียงของซันรูฟหรือว่าเสียงของ ตัวโชค โชคประตูหลังครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผม เข้าไปแล้วผมเข้ามาแจ้งอาการนี้ให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า สรุปมันเป็นที่กลอนประตูจริงไหมนะครับ แต่ถ้าขับทั่วไปปกติเนี่ยไม่ได้ยินเลยครับ ในกรณีที่นั่งกันสามคนตลอดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็คือซันรูฟนะครับ ที่เพื่อนๆเจอซันรูฟมันดังแก๊ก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  ผมก็พยายามหาฟังนะครับ พยายามจับมันดูว่ามันเป็นไหมนะครับ ซันรูฟมีเสียงแก๊กแก๊กงั้นผมทดลองเปิดดู เปิดแล้วครับเพื่อนๆเปิดซันรูฟแล้วครับ ผมทดลองปิดนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้ยินเสียงแก๊ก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 นะครับ ของผมเองออกรถวันที่ สิบแปด เดือนสี่อ้าววันนี้วันที่ผมอัดคลิปนี้ สิบแปด เดือนเจ็ด ก็คือครบ สาม เดือนพอดีนะครับ ผมวิ่งไปแล้ว สี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด สี่แปดหกเจ็ด นะครับ กิโลเมตร ก็ตั้งแต่ผมรับรถมาเนี่ย อาการที่เพื่อนๆคุยกันในกลุ่มนะครับ ผมก็แทบจะเช็คกับตัวเองอยู่ทุกข้อทุกวันนะครับ เอาอย่างนี้เลยครับ เพราะผมเองก็รู้สึกว่าเออ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาแล้วถ้าเกิดของเราเป็นด้วยเนี่ยเราก็ต้องรีบนะครับ เราก็ไม่ได้ปล่อยไว้เอานะครับ ไม่ได้วางใจปล่อยไว้นะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนเราก็ต้องรีบแจ้งศูนย์เขานะครับ แต่อย่างน้อยเราก็อุ่นใจนะครับ เพราะว่ารถก็รับประกันแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ ในส่วนของ body นะครับ ส่วนตัวเครื่องนั้นก็คือแปดปีล้านกิโลสำหรับความอุ่นใจตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดลอง สรุปซันรูฟของผมไม่ดังนะครับ ไม่ดังไม่เคยเจออาการแก๊ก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 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันหน้ามันดังขึ้นมาหรือว่ามันยังไงเนี่ยผมก็จะมาแจ้งเพื่อนๆนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร เราก็จะใช้ผมก็จะใช้รถคันนี้แล้วก็จะแชร์จะรีวิวแบบเรียวๆไปกับเพื่อนตลอดจนผมจะคิดว่าห้าปีสิบปีนู่นเลยครับ ก็น่าจะอยู่กันพูดคุยคอมเมนต์กันยาวๆนะครับผม ก็ยินดีนะครับที่จะได้แชร์กัน เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เป็นสังคมที่ต้องแบ่งปันนะครับ ในยุคนี้มีอะไรเราเก็บไว้คนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ถ้าเป็นเรื่องปัญหามันก็เครียดนะครับ เออเอาผมจะเล่าอย่างนี้ครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็น่ารักมากๆเลยครับ ตั้งแต่คุยกับผมตั้งแต่ท่านกังวลใจเรื่อง ดี พี เอฟ นะครับ ก็คือเกี่ยวกับกรองไอเสียเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ใช้รถขับดีครับผมออกรถรับรถ ตอนแรกคุยกับผมว่ากังวลกะว่าจะทิ้งเงินจองนะครับหนึ่งหมื่นตอนนี้ก็รับรถขับมีความสุข แล้วก็ล่าสุดก็ยังทักทายคุยกันอยู่นะครับก็มีปัญหาของตัวแอปนะครับ แอปของ จี ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับของคุณพี่เนี่ยตั้งเอาไว้แล้วก็เขาเรียกว่าเครื่องเนี่ยมันสตาร์ทเองทุกสองชั่วโมงนะครับ ก็โทรมาปรึกษาผม ผมก็ติดต่อไปทางบริษัทดูนะครับ แล้วเขาก็แจ้งมาว่าให้ทำการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ ตอนแรกรีเซ็ตออกจากแอปก่อนนะครับ ออกจากแอป แล้วก็เข้าใหม่ ก็ยังไม่ได้นะครับ ตกลง ต้องมารีเซ็ตที่หน้าจอนะครับ มาคืนค่า ตั้งค่าโรงงานที่หน้าจอหน้าจอรถเลยครับ ก็สรุปว่าปัญหานั้นก็คือแก้ได้นะครับ ด้วยการ มาคืนค่าโรงงานที่หน้าจอรถนะครับ เพื่อนๆต้องคอยเช็คดูนะครับ ถ้าเพื่อนเผลอหรือว่าเกิดไปโดนปุ่มที่เขาเรียกว่าอะไรครับ ตั้งค่าสตาร์ท อัตโนมัติล่วงหน้าใช่ครับ ทุกสองชั่วโมง รถเพื่อนๆก็อยู่ๆก็จะสตาร์ทเองนะครับ มืออาจจะไปโดนปุ่มหรือว่าใดๆก็แล้วแต่นะครับ ที่เกิดตรงนั้น ถ้าเพื่อนๆปิดแล้ว แต่ว่ามันยัง ทำงานอยู่เนี่ย เพื่อนๆก็มา ตั้งค่าที่หน้าจอรถนะครับ ก็คือคืนค่าโรงงานนะครับ มันก็จะล้างค่าตรงนั้นออกไป บางข้อก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับ ผมเองก็เพิ่งทราบทราบเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนๆในตอนนี้เลยก็คือ เสียง เหมือนเสียงเครื่องเหมือนเสียง ตอนที่ดับเครื่องนะครับ ซึ่งผมเป็นเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเจอตั้งแต่แรกเลยครับวันวันวันแรกๆเลยครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ พอเราดับเครื่องครับ เสียงมันจะเสียงดัง ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งครับ จะดังแทบทุกครั้งครับ พอเราดับเครื่องครับก่อนหน้านี้ผมก็เจอคำอธิบายของทางบริษัทอยู่เหมือนกันครับ ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนวาล์ว มัน reset ตัว ลิ้นวาล์ว reset ตัวของ พวกเทอร์โบนะครับ หรือ หรือพวก ดี พี เอฟ นะครับ อันนี้ผมไปอ่านเจอ คอมเมนต์ของทางบริษัทที่ตอบคอมเมนต์ในกลุ่มนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้กังวลตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เสียงนี้มาแรงมาก เสียงนี้ดังมากครับ เสียงคลอกแคลกคลอกแคลกที่ผมว่าเนี่ยครับ อีกเสียงหนึ่งตอนสตาร์ทตอนเช้า ซึ่งทุกครั้งที่ผมหยิบกล้อง ไปตั้งรอถ่าย ไม่เคยดังเลยครับตอนเช้า แต่ถ้าวันไหน วันไหนที่ผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ จะได้ยินเสียงทันที ลักษณะเดียวกันครับ ก็คือหลังจากสตาร์ทนะครับ พอกดปุ่มสตาร์ทปุ๊บ มาเลยครับเสียง มันเหมือนวาล์ว เหมือนวาล์วเหมือนลิ้นปิดเปิดเหมือนการ reset นะครับ เหมือนการ reset วาล์วตรง ดี พี เอฟ หรือตรงอะไรตรงเนี้ย ข้อมูลตรงเนี้ย ผมสอบถามไปทาง จี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วครับ ผมติดต่อกับพี่ที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ สอบถามไปทางอาจารย์เทคนิคนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมได้คำตอบ มาเคลียร์ให้เพื่อนๆชัดๆตรงนี้แน่นอนครับ เพราะว่า รถผมเองเนี่ยก็ดังดังตั้งแต่แรกเลยครับ วันแรกเลย แต่ผมก็ พอจะหาข้อมูลเองได้นะครับ ว่ามันไม่ได้กังวลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาจริงๆเนี่ย ก็ต้องซ่อมครับ ยังไงเดี๋ยวผมต้อง ต้องเอาปัญหาเนี้ยมาคุยกับเพื่อนๆแล้วก็มาเคลียร์ให้เพื่อนๆได้ฟังแน่นอนครับ ครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมาฟังเสียงคลอกแคลกกันนะครับ เหยียบเบรกแล้ว ชัดเจนนะครับ ได้ยินนะครับ ผมขอสรุปเสียงที่สตาร์ทตอนเช้าให้ฟังก่อนนะครับ ซึ่งผมหาข้อมูลมา แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้ข้อมูลจากทางบริษัท ผมก็จะมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งครับ ซึ่งผมหามาได้เนี่ย ก็คือในตอนเช้าช่วงที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะมีหนึ่งก็คือพวกกลุ่ม อี จี อาร์ แล้วก็กลุ่ม เทอร์โบแปรผัน วี จี ที เนี่ย มันจะทำการ reset นะครับ มันจะ test cycle ของมันนะครับ ก็คือมันเสียงมันจะดังคลิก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  เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มพวกมอเตอร์ไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีระบบไฟฟ้า ซึ่งมันอาจจะมีเสียงได้นะครับ ซึ่งมันก็ทำการ test ระบบของมันก่อนที่มันจะเปิดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มมันจะมีวาล์วของตัว ดี พี เอฟ ก็คือมันจะปรับแรงดัน แรงดันวาล์วนะครับในกลุ่มท่อไอเสียพวกนี้ครับก็คือลักษณะเหมือนคล้ายๆกลุ่มวาล์วปิดเปิดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมค้นค้นมาได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมก็จะมา ถ้าผมได้ข้อมูลจากบริษัทมาผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเสียงที่เกิดหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์นะครับที่ผมค้นหามาได้นะครับ สาเหตุก็คือ หนึ่ง เป็นระบบ วาล์วแปรผันของเทอร์โบเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะทำการคืนค่าไปจุดเริ่มต้นของมันนะครับ มันก็จะมีเสียงคลิกๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของวาล์วเทอร์โบรุ่นใหม่ๆนะครับดีเซลรุ่นใหม่ครับขอโทษทีแล้วก็เราเป็นระบบวาล์ว อี จี อาร์ หรือว่าพวกลิ้นปีกผีเสื้อไฟฟ้าพวกนี้มันก็จะเซตตัวนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือระบบ ดี พี เอฟ นะครับบางครั้งอาจจะมีการเผาไหม้หรือทำการ regen นะครับทำให้หลังจากที่เราดับเครื่องเนี่ย มันยังร้อนอยู่พอเราดับมันก็อาจจะมีเสียงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียงที่ดังตลอดหลังจากที่เราดับเครื่องแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องติดต่อศูนย์นะครับ จะได้ความชัดเจนมากกว่า แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ถ้าผมได้ข้อมูลจาก ทางบริษัทนะครับ ผมก็จะมาพูดคุยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังโดยเร่งด่วนนะครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คลาสสิกที่สุดก็คือเรื่องไฟเลี้ยวครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยขับแล้วนะครับ Tank สามร้อย ดีเซล ผมว่าทุกคนเลยครับ ก็จะมา เจอปัญหาตรงก้านปัดไฟเลี้ยวเนี่ยครับ ถามว่ามันเป็นปัญหายังไงครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนเลนนะครับ แล้วเรา กดลงไปลึกเกินเนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเราตีไฟเลี้ยว ตีไฟเลี้ยวนะครับ ทีนี้เราจะเอากลับมานะครับ มันจะกลับมายากครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนต้องการจะเปลี่ยนเลนนะครับ ก็คือแตะลงไปเบาๆนะครับ แตะลงไปแค่นิดเดียวนะครับ มันจะกระพริบ มันจะตีไฟให้สามครั้งนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ผมแตะลงไปเบาๆนะครับมือขวานะครับ ตรงก้านไฟเลี้ยวนะครับ แตะเบาๆ เนี่ยครับ พอเราแตะลงไปเนี่ยครับ มันก็จะกระพริบ ตีไฟแค่สามครั้งทำให้เราเปลี่ยนเลนได้ แต่ถ้าเพื่อนกดลงไปลึกนะครับ มันกลายเป็นว่า ทีนี้พอเราจะเอากลับนะครับ ก็คือมันมันตีตลอดนะครับ ถ้าเราจะเอากลับเนี่ย เราต้องแตะขวาเบาๆ อ่า เนี่ยครับ มันถึงจะหยุด อันนี้คือวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับ ซึ่งก็ ต้องใช้เวลาฝึกฝนอยู่ ตอนนี้ขับมา สี่พันเก้าร้อย แล้วครับ สี่พันเก้าร้อย กิโลแล้ว ถึงจะเอาอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนขับในเมืองนะครับ มันก็จะเป็นแรกๆเนี่ยมันจะไม่ชินครับ ผมเองกว่าจะชินก็หลายกิโลเหมือนกันครับ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนที่ขับทางยาวทางไกลเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตรงนี้เพราะเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเลนซ้ายขวาบ่อยๆ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมานะครับ เกี่ยวกับไอ้ระบบไฟเลี้ยวเนี่ย ก็คือมันเหมาะสำหรับวิ่งทางยาว วิ่งทางไกลๆนะครับ แล้วก็ทางออฟโรดหนักๆนะครับ ก็คือโอกาสที่ไฟเลี้ยวจะตีกลับเวลาตกหลุมลูกกระแทกหนักๆเนี่ยมันมันมันน้อยนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมไปหามานะครับ ซึ่ง ในเมืองไทยเราใช้ ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็คือถ้าเพื่อนใช้แทงสามร้อยเพื่อนก็ต้อง ต้องปรับนะครับ ตรงนี้ต้องต้อง ต้องปรับทำใจยอมรับนะครับ แล้วก็ต้องใช้มันให้ได้อย่างหงุดหงิดนะครับ ช่วงแรกๆผมก็รู้สึกว่าเออใช้ยากยากมากครับผม ถ้าระดับความยากสิบนี้ให้อยู่ระดับเจ็ดเลยครับ อีกเรื่องครับที่ผมเจอในกลุ่มที่พูดคุยกันก็คืออ่ามันขึ้นฟ้องนะครับ หน้าจอว่า แบตเตอรี่ต่ำก็คือ low battery ก็คืออาจจะต่ำกว่า สิบสองถึงสิบสาม โวลต์ครับ ซึ่งของผมเองเนี่ยยังไม่เคยเจอเคสนี้นะครับ ยังไม่เคยเจอก็เลยผมเองยังไม่มีข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูจากในกลุ่มที่เขาพูดคุยกันก็คือประมาณว่า อาจจะไม่ได้ขับบ่อยนะครับ ไม่ได้ขับทุกวันอาจจะจอดนะครับ ประเด็นอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งของผมเองเนี่ยผมขับ ทุกวันนะครับ ขับทุกวันก็ไม่เจอปัญหาครับ มันขึ้นโชว์ว่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้อยู่หรือว่า ทราบข้อมูลตรงนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ จะได้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ อีกเรื่องที่ผมเจอเองก็คือตอนเช้าๆนะครับ ก็คือเบรกดังนะครับผ้าเบรกดัง ก็เป็นเกือบทุกวันนะครับ มันจะดังจี๊ดเป็นโลหะเสียดสีกันนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็พูดคุยกันเรื่องนี้อยู่อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือ เหมือนกับว่ามันมีความชื้นหรือว่าเป็นสนิมนะครับชื่อจานจานเบรกเป็นสนิม ก็ทำให้มีเสียงมีเสียงดังเป็นโลหะเสียดสีกันค่อนข้างดังนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าสร้างความ หนวกหูสร้างความรำคาญให้ได้เหมือนกันครับ ขับไปนี่ตอนเช้านี่เพื่อนบ้านอาจจะหันมองได้นะนึกว่ารถเก่าๆอะไรอย่างนั้นเลยครับ มันก็ดัง ซึ่ง ความรู้สึกของรถใหม่ป้ายแดงก็คือมันไม่ควรจะดังนะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้ก็ ต่อไปก็น่าจะมีการแก้ไขนะครับ และอีกเรื่องที่เพื่อนๆพูดถึงกันบ่อยในช่วงที่รับรถแรกๆก็คือรู้สึกว่าขับแล้วมันแล้วมันมีความกระเทือนแข็ง ซึ่งสาเหตุหลักนะครับมาจากลมยางนะครับลมยางที่โรงงานตั้งเอาไว้ให้อยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับซึ่งผมเคยเจอในกลุ่มที่เพื่อนๆคุยกันนะครับ ซึ่งของผมเองเนี่ย ตัวนี้ ของผมจะเติมอยู่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ปอนด์นะครับแต่ของผมเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนใช้ล้อเดิมจากโรงงานเนี่ยขอบ สิบเจ็ด เพื่อนๆลองดูว่าเพื่อนๆบรรทุกน้ำหนักเท่าไหร่นะครับหลายคนไหมครับใช้หนึ่งคนสองคน นะครับ ก็คือเพื่อนๆลองปรับตั้งได้นะครับอาจจะค่อยๆลดลงนะครับ ถ้าเกิดว่าทางโรงงานตั้งให้สี่สิบนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆลดลงอาจจะเหลือสามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับ หรือว่าสามสิบห้าคือไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบห้านะครับตรงนี้ลองปรับตั้งดูนะครับแล้วก็ feeling เนี่ยมันจะเป็นรถอีกคันหนึ่งเลยครับถ้าเกิดว่าเพื่อนเปลี่ยนจากสี่สิบลดเหลือสามสิบห้านะครับก็คือจะนุ่มขึ้นนะ อีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆพูดถึงกันในกลุ่มก็คือ ที่วางของนะครับตรงนี้ซึ่งบางคนวางแก้วน้ำนะครับซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับวางแก้วน้ำเท่าไหร่นะครับคือความกว้างเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากแล้วก็ความสูงนะครับมันก็จะ เนี่ยครับมันไม่ได้สูงมากมันจะมาชนกับ ก้านไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้อาจจะเหมาะสำหรับเก็บของเล็กๆมากกว่านะครับนี่ครับ ซึ่งช่องนี้มันเล็กมากนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการวางแก้วน้ำนี่ผมยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างให้ให้ดูนะครับ นี่ครับ มันตื้นด้วยนะครับมันตื้นแล้วก็ชนกับก้านไฟเลี้ยว ตรงนี้ไม่เหมาะแล้วครับผมดูแล้ว อีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆพูดถึงกันนะครับก็มีตรงนี้ครับ ที่สำหรับวางแก้วน้ำนะครับซึ่งช่องมันนะครับทำมาพอดีสำหรับ ขวดไซส์ประมาณหกร้อยนะครับซึ่งใส่ลงไปเนี่ยมันมันพอดีเลยครับถ้าเพื่อนๆมีแก้วน้ำที่ใหญ่นะครับมันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังมากนะครับก็คือ auto brake hold นะครับ ปุ่มนี้นะครับ auto brake hold ซึ่งมันทำงานได้ดีนะครับก็คือถ้าเพื่อนขับในเมืองปกตินะครับขับในเมืองอ่าเราก็สบายนะครับก็คือสมมุติว่าเราขับรถไปนะครับเหยียบคันเร่งไปปั๊บติดไฟแดงนะครับเราก็แตะเบรกปุ๊บ พอรถหยุดนิ่งนะครับ มันก็จะเรา รถหยุดนิ่งเนี่ย auto brake hold จะทำงานทันทีก็คือจะมีปุ่มสีเขียวขึ้นก็คือเพื่อน ยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับอ้อสบายครับ ถึงทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับที่ผมเจอเองนะครับผมขับไปที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ที่มันแคบมากที่จอดรถนะครับที่จอดรถมันแคบมากซึ่งพี่รอพอ ให้ผมถอยหลังไปจอดเลนขวาก็คือริมถนนนะครับ ถอยหลังไปจอดเลนขวาซึ่งเลนขวาเนี่ยด้านหน้าก็คือมีรถด้านหลังก็คือมีรถผมต้องถอยหลังนะครับ ให้มาเข้าอยู่ตรงกลางระหว่างรถสองคันนี้พอดีซึ่งตอนนั้นผมขับอยู่ไป ยังไม่ถึงห้าร้อยกิโลเลยครับ เจ้าแทงคันนี้ครับในทริปที่สองของผมเพื่อนๆลองคิดดูครับ ก็คือพอผมถอยหลังไปใช่ไหมครับ พอผมเบรกรถจอดสนิทปุ๊บ auto brake hold มันจับ พอมันจับเนี่ย ในจังหวะที่เราเหยียบคันเร่งเติมเพื่อจะไปข้างหน้าเนี่ยมันหน่วงนะครับ มันไม่ได้ว่าแบบพอเราแตะแล้วมันจะไปเลยก็คือมันหน่วงมันไม่คือมันจับจานเบรกมันไม่ยอมปล่อยครับ ผมก็ เติมคันเร่งไปนิดนึง ซึ่งด้านหน้าด้านหน้ามันมีรถจอดอยู่มันใกล้มากๆครับ พี่รปภก็ บอกให้ผมไปให้ผมไป ซึ่งกล้องมันก็บอกมันก็มีผมก็ดูอยู่แต่ว่าผมใจผมไปแล้วแต่ว่าผมเติมคันเร่งครับผมเติมไปนิดนึง ลุ้นว่ากลัวว่ามันจะพุ่งไปข้างหน้าครับ โอเค เติมไปปั๊บเสร็จ เดินหน้าเสร็จเหยียบเบรกปุ๊บ เหยียบเบรกเพื่อจะถอยหลังอีก พอเหยียบเบรกทีนี้ auto brake hold ก็จับล็อกแน่นเลยครับ แล้วก็ คราวนี้ผมจะถอยหลัง เลี้ยงเพราะข้างหลังเนี่ยมันก็ที่มันแคบนะครับ ผมก็แตะคันเร่ง รถมันก็ไม่ยอมไป เพราะว่า มันมันยังหน่วงอยู่ก็คือมันยังหน่วงว่ามันเสี้ยววิครับมันไม่ยอมเราก็เราก็กังวลกลัวว่ามันจะ รถมันจะแบบพุ่งนะครับ กลายเป็นว่ามันไม่ smooth นะครับมันกึกกักกึกกักนะครับ auto brake hold นะครับ ซึ่งสรุป ถ้าเพื่อนๆจอดรถในที่คับแคบนะครับ เพื่อนๆเหยียบเบรกแล้วก็ปิด auto brake hold ตรงนี้ครับกดปิดเลย แล้วก็เพื่อนๆจะมีความสุขกับการถอยรถ ในที่แคบมากๆนะครับ ซึ่งผมเองครั้งนั้นอ่ะมันกึกกักมันไม่ smooth ครับ มันไม่ smooth ก็คือ auto brake hold มันมันหน่วงมันหน่วงเสี้ยววิอะครับเพื่อนๆเติมคันเร่งไปเนี่ยมันยังไม่ยอมปล่อยให้รถวิ่งนะครับ อันนี้ครับ เพื่อนๆจำไว้เลยครับ ในที่แคบปิด auto brake อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ก็คือ จุดยึดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตรงนี้ครับสีแดงๆเนี่ยครับ ซึ่งอันนี้ ผู้โดยสารของผม request มานะครับว่า ให้รีวิวให้ได้นะครับ เพราะว่า ภรรยาผมนั่งหลังตลอดนะครับ นี่ที่เบาะหลังนะครับ เนี่ย ตรงแดงๆที่ที่ล็อกพวงมาลัยที่ขอโทษครับที่ล็อกเข็มขัดนิรภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานั่งแล้วเราเคลื่อนที่ตอนที่ว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ล็อกนะครับ ก็คือเราทำเราเอาของจัดของอะไรเงี้ยถ้าด้านหลังเนี่ยนั่งเราถูไปถูมานี่มันเจ็บนะครับ มันเจ็บก้นนะครับ เนี่ยครับ ผมยังหาวิธีที่จะจัดการกับมันก็คือมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ มันโผล่ขึ้นมาเพื่อนๆมันโผล่ขึ้นมาสูงแล้วมันเป็นเหลี่ยมเนี่ยครับทุกอันเลยครับสามอันหนึ่งสองสาม เนี่ยครับ ก็คือตอนที่ว่าเรายังยังไม่ได้ขับรถนะครับ เราขึ้นมาจัดของจัดอะไรแล้วเราอาจจะนั่งนะครับ อาจจะนั่งอย่างเงี้ยนั่งนั่งนั่งแล้วอาจจะเราจะเลื่อนอย่างเงี้ยครับปั๊บโอ้ย <laughs> นะครับผมเออมันตั้งตรงนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เลยอยากจะให้เพื่อนเพื่อนดูก็เบาะนั่งแถวสองอ่าด้านหลังนะครับสำหรับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนกล้องนิดนึงครับ สำหรับผม ในกลุ่มคอมเมนต์กันว่ามันชันนะครับ ผมก็เพิ่งเคยนั่งเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองลองดูว่ามันชันจริงไหมครับ อ๋อมันเลื่อนได้ ก็ให้ feeling ที่ดีนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเราท่องเที่ยวเนี่ย มันก็ดู ดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองทดลองปรับดูว่ามัน ตรงนี้ครับ อ๋ออันนี้ปรับอยู่แล้วครับอ๋อโอ้ชันจริงครับ step หนึ่งนี่ step หนึ่งนี่ เหมาะกับการจับอย่างนี้เลยครับ เหมาะกับการท่องเที่ยวเลยครับ ก็คือไม่หลับนะครับ ดูวิวดูโน่นดูนี่เหมาะเลยครับ step หนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการจะนอนนะครับ ก็คือต้องเป็น step สองปุ๊บอ่านิดนึงครับเอนลงไปนิดนึง ก็ดีขึ้นนิดนึงครับ แต่ถามว่ามันชันไหม ก็ยังชันนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับเอนได้อีกสักนิดนึง ก็น่าจะได้ feeling ที่ดีกว่านี้ แต่ก็คือเออ เขาเรียกว่าอะไรครับ ถ้าเราท่องเที่ยวเราไม่ได้นอนนะครับ ก็โอเค แต่ผมเองเนี่ยผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัวรองรองน่องนะครับ ตัวรองน่องเนี่ยครับมัน มันจะสั้นนะครับสำหรับผมเนี่ยผมลอง ตรงนี้ครับมันจะสั้นตรงนี้มองเห็นในกล้องมองเห็นไหม มองไม่เห็น นี่ครับ ขามันขามันจะลอยครับ ที่รองรองมันสั้นไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ที่เพื่อนๆพูดกันบ่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เคยลองขับแทงสามร้อยนะครับ ก็คือสอบถามกันเข้ามาว่า เสียงลมปะทะ เป็นไงบ้างครับ ผมตอบอย่างนี้เลยนะครับ ว่าองศาองศาของกระจกนี่ครับเกือบจะชันเลยนะครับ ซึ่งมันต้านลมมากๆนะครับทำให้ เราได้ยินเสียงลมที่ความเร็วประมาณร้อยขึ้นแน่นอนครับ ซึ่งตรงนี้ เพื่อนๆรับทราบไปได้เลยนะครับ ว่ามันก็ เราได้ยินนะครับ แต่ถามว่ามันรบกวนไหมมันก็ไม่ได้รบกวนนะครับ เพราะว่าเรานั่งไปท่องเที่ยวแล้วก็นั่งคุยไปในรถไปอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้รบกวนมากครับ แค่ว่ามันได้ยินนะครับ ได้ยินเสียงลมปะทะนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆพูดถึงกันอยู่บ่อยๆนะครับ คือเรื่องฝาท้ายมันหนักนะครับ แล้วก็ปิดยาก มาลองกันครับ นี่ครับ ก็หนักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับ นี่ครับจังหวะปิดต้องปิดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ อ่านี่ครับเปิด ก็หนักนะครับเพื่อนๆแต่จังหวะปิดเนี่ยเราก็ต้องรู้จังหวะมันนะครับ อ่าอันนี้ก็แน่นนะครับ สำหรับผมแล้วก็ ถือว่า ไม่ได้ยากมากครับตรงนี้รับได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามกันแล้วก็มีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์ยังไงนะครับผมทักทายกดพิมพ์เข้ามานะครับหรือว่า อยากจะขอบคุณผมนะครับเพื่อนๆแค่เพียงกดติดตามหรือกด subscribe นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับยังไงฝากติดตาม อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ